วันนี้น้องจะมาเปิดกล่องสุ่ม Cry Baby กันนะทุกคน มาอย่างแรก แม่ว่าจะได้แม่ว่าน้องจะได้ตัวอะไรอะสีอะไรอะ
สีเขียวมั้ง
มี secret ด้วยนะ
เหรอคะ หรือสีส้ม
ไม่กล้าเปิดอะเออ นี่เอาไว้นี่ก่อน ฮะ เฮ้ยทุกไม่อยากให้ดูการ์ดอะเราเห็นการ์ดแล้ว เดี๋ยวมาเกิดให้ทุกคนดู อุ้ยอันนี้กินไม่ได้หรือว่า สีแดงทำไมรูปภาพมันเป็นสีเหมือนส้มๆอ่ะ
สีแดงคืออะไรคะ
สีแดงคือ อ่านว่าอะไรเวทเหรอ
แม่มองไม่เห็นเลย
น่ะ
สีแดงเรด
นี่แล้วก็มี ทำไมได้สีแดงข้างข้างหน้าเลยอ่ะข้างหน้าสุดเลยอ่ะ อยากอยากได้สีฟ้า
อืม
เย้ค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวไม่กลัวมันสกปรกใส่ถุงไว้ก่อน แม่หนิง ที่หลังถ้าแม่หนิงไปงานกาชาดแม่สุ่มเยอะๆนะ เข้าใจไหม
จ้า
เราอยากได้นานแล้ว สุ่มได้ตัวไหนก็ได้น้องชอบหมด ได้ไหม
จ้า
ที่หลังสุ่มมาให้หมดเลยนะ ว่าแล้วเขาแล้วเขาเสียตังค์ไหมอ่ะ
เสียเสียตังค์สิคะ
เสียกี่บาทอ่ะ
ยี่สิบบาท
ที่หลังแม่ก็สุ่มสองอันได้ไหมอ่ะ
จ้า
สุ่มสองครั้ง เผื่อแม่จะได้อีก น้องอยากได้ secret อะ
อืม
secret เป็น สายรุ้ง secret เป็นสายรุ้ง อันนี้สีส้มหน้ากล่องเลยเหรอ ใช่ไหมเดี๋ยวดูการ์ดก่อน สีส้มหรือสีแดง เอาการ์ดหาย อ๋อสีส้ม อุ้ยมันเป็นสติกเกอร์ โอ้ย โอ้ยหรือว่าไม่ใช่สติกเกอร์อะไรวะ ชีชีชี
ติดอันนี้เหรอคะ
ชี
นึกว่าไปติดอย่างอื่น
ชีชี ชี แม่มันติดไม่ได้
มันติดไม่ได้ค่ะ เอาไว้ติดกระเป๋า
อืม
เสียดายไม่ต้องติดนี่
พับตัวสีส้มไม่ได้ดิ
เอาไปติด กระจก กระจกคริสต์มาส แม่ไปก่อนนะ
ฮะ
แม่ไปก่อนนะ
บ๊ายบายทุกคน